สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์วานีอีกครั้งนะคะ ในสัปดาห์นี้อาจารย์ทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดวันศุกร์ในช่วงระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ การเงินของท่านในสัปดาห์นี้เป็นจังหวะที่โดดเด่นมากนะคะ ด้วยดาวแห่งการเงินพระพฤหัสบดีท่านกำลังเดินหน้าเต็มกำลัง ในตำแหน่งเกษตราธิบดีเป็นตำแหน่งที่มั่นคงนะคะ เตรียมรับทรัพย์รับโชค มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะ และดาวศุกร์ดาวประจำตัวของท่านและดาวตัวแทนแห่งการเงิน มาจากเรือนพันธุและเรือนสุภะนะคะ สุภะคือความสุขความสำเร็จ มีโอกาสที่ท่านจะได้รับโชคลาภจากคนในครอบครัว จากการขายทรัพย์สินหรือว่ามรดกตกทอดต่างๆนะคะ ท่านจะได้รับกำไรจากสิ่งที่ลงทุนไว้ พ่อค้าแม่ขายสินค้าท่านจะขายดียอดขายปังนะคะ มีโอกาสที่ท่านจะได้รับทั้งเงินโบนัส เงินตกเบิก เงินค่าคอมมิชชั่นที่รอคอย หรือใครให้ใครยืมเงินไว้ ท่านจะได้รับเงินคืนในช่วงนี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่การเงินหมุนเวียนคล่องตัวให้ท่านได้ชื่นใจค่ะ การงานของท่านในสัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานครั้งใหญ่ ด้วยดาวราหูโคจรได้ตำแหน่งเทวีโชคร่วมกับดาวมฤตยูดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ ท่านต้องงัดกลยุทธ์ทุกอย่างที่มีร่วมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ นักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายนะคะ ท่านต้องศึกษาการใช้ระบบออนไลน์ทุกรูปแบบเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจของท่าน จึงจะประสบความสำเร็จได้นะคะ อีกทั้งในสัปดาห์นี้ด้วยดาวอาทิตย์นะคะ ตัวแทนแห่งภพปัตตนิหรือว่าคู่ค้าคู่สัญญาและดาวพุธดาวเอกสารยังอยู่ในเรือนวินาศนะคะ จะทำข้อตกลงสัญญานิติกรรมใดๆ ท่านจะต้องรอบคอบค่ะ เคล็ดลับเสริมมงคลทั้งเรื่องการงานการเงินในสัปดาห์นี้นะคะ อาจารย์ขอแนะนำให้ท่านบูชาเหรียญพระราหูเทวีโชค และทาสุดยอดสีผึ้งพระแม่ลักษมีนะคะ ประทานความมั่งคั่ง ความรักและความโชคดี เจรจา ค้าขายสำเร็จราบรื่นเป็นเงินเป็นทองค่ะ สำหรับความรักในสัปดาห์นี้นะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของท่านสุขสดชื่น คนรักดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือดูแลผลักดันท่านอยู่เบื้องหลังเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ที่ท่านจะมีเสน่ห์เนื้อหอมในสัปดาห์นี้ จะมีคนจากสื่อโซเชียลแอบทักไลน์มาจีบนะคะ ก็ให้ท่านตรวจสอบให้รอบคอบ โดยเฉพาะถ้าเป็นบุคคลที่ท่านยังไม่เคยเจอ หรือยังไม่เคยรู้จักตัวจริงเขานะคะ สำหรับสุขภาพในสัปดาห์นี้ มีเกณฑ์ที่ท่านจะเครียดสะสมจากการทำงานอย่างหนัก อาจกระทบกับระบบสายตา ปวดตา ปวดกระบอกตา ตาแห้งได้นะคะ ในวันหยุดก็ลองออกท่องเที่ยว พักผ่อน ออกกำลังกาย งดใช้โทรศัพท์มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆนะคะ จะดีกับสุขภาพของท่าน สำหรับสัปดาห์นี้ อาจารย์ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ